สวัสดีทุกคน มาร์ฟนักวิจัยเจ้าเดิมแห่งแลบ monster มาแล้วจ้า และ monster ในวันนี้ก็คือ summon ลิชไฟ ผู้คืนชีพจากความตายมาเพื่อขโมย turn หรือแอนเทเรสนั่นเอง เอาละ มาดู skill กันเลย skill ที่หนึ่ง Soul Summoning skill นี้จะโจมตี สองถึงสาม ครั้ง แล้วแจก debuff slow จากตอนของโรเลน ยังจำได้ไหมว่ามันแจ่มว้าวขนาดไหน skill ที่สอง Synchro Synchro เป็น skill วงกว้างที่จะโจมตี สาม ครั้ง แล้ว heal ให้ลิช rune แวมไพร์จะดูดพลังชีวิตได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับ skill สอง เขาจะ heal ได้ในปริมาณถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่ทำได้ ดังนั้น skill นี้จะช่วย heal ได้เยอะเลย แถมยังดูดซับเกจโจมตีของฝ่ายตรงข้ามถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อฮิต ซึ่งมีโอกาสหลายครั้ง เพราะนี่คือ skill multi-hit skill ที่สาม Superman skill ติดตัวของแอนเทเรสจะมุ่งไปที่การขโมย turn โดยไม่สนเกจโจมตีของฝ่ายตรงข้าม ถ้า skill ไม่ทำงานก็จะขโมย turn ไม่ได้ แต่ก็จะได้รับโอกาสเพิ่มแทน skill นี้จะมาพร้อม buff พลังโจมตีและอัตรา critical ทำให้สร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง ดังนั้นควรเพิ่มความเสียหาย critical ไว้สูงๆ เพื่อความปังปุริเยขั้นสุด มาดู skill ผู้นำกันต่อเลย ลิชไฟจะเพิ่มอัตรา critical ให้พรรคพวกใน arena ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เหมาะกับ arena สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ลองวางแผนแล้วเอาลิชไฟไปใช้ดูสิ ทีมมักจะต้องจัดล้อไปกับกลยุทธ์ที่มี ซึ่งต้องคำนวณลำดับการเล่นด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้าลิชไฟเริ่มดูดเกจโจมตี ก็จะเท่ากับเตะตัดขาฝ่ายตรงข้าม ลิชไฟถูกสร้างมาเพื่อแก้ทาง monster สายเผา turn ปังปลังปังปี้ turn ได้ turn ได้ turn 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 ลิชไฟนี่มันสุดยอดไปเลย เห็นด้วยไหมทุกคน นอกจากนี้เขายังมี skill multi-hit และถ้าเกิดใส่ rune สิ้นท่า ก็จะเพิ่มโอกาสทำให้ศัตรูติดมึนงง โดยไม่สนอัตราโจมตีฉลับเลย ไหนจะ skill สองที่เป็น skill วงกว้างอีก นี่มันลิชไฟทวงแค้นชัดๆ <laughs> นี่แหละตัว top ของ เอส ดับเบิลยู ซี สองศูนย์หนึ่งเก้า เลย ลิชสิบดาว ตำนานที่มีอยู่จริง แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะครับ โอเค แสดงความคิดเห็นและกดติดตามกันด้วยนะครับ